ฝันเห็นจอมปลวก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป
ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับอาจจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ อาจจะมีนิ่งไปสักระยะหนึ่งนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะครับยังไม่มีความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นช้าๆนะครับในเรื่องของการงานนะครับท่านจะมีความรู้สึกที่อยากจะมีเวลาพักเหนื่อยบ้างนะครับแล้วว่ารู้สึกว่าตัวท่านเองไม่ค่อยมีพลังงานที่อยากจะทำอะไรมากนักนะครับในเรื่องของการเงินนะครับสถานการณ์การเงินในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนักมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับทำให้การเงินท่านค่อนข้างตึงตัวนะบางครั้งก็อาจจะเกิดการสะดุดในเรื่องของการเงินได้นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของความรักนะครับอาจจะเป็นช่วงนะครับที่คนโสดนะครับไม่มีใครเข้ามานะครับหรือหากนะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์ก็จะนิ่งๆกันไป ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆของชีวิตของท่านนะครับมักจะเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่เสมอนะครับในเรื่องของการงานท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการพบปะพูดคุยกับผู้คนงานต้องประสานงานงานที่ต้องออกไปพบปะกับลูกค้านะครับติดต่อกับคนภายนอกครับซึ่งโดยรวมแล้วก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับงานต่างๆก็จะราบรื่นนะครับมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการเงินก็ยังไม่ลำบากมากนักนะครับยังมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการเงินอยู่นะครับ ระยะนี้ในเรื่องของความรักนะครับในคนโสดก็มีโอกาสจะมีเรื่องของความรักเข้ามานะครับในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับมีการวางแผนในอนาคตว่าจะสร้างบ้านมีเรือนหอนะครับหรือว่าบางคนก็ ตกลงปรงใจกันว่าจะมีบุตรในช่วงนี้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่านอาจจะมีความกลัวกับการเปลี่ยนแปลงและไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆนะครับอย่างไปน่าอย่างเสียดายนะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของความรักนะอาจจะมีความคาดหวังและเรียกร้องจากคนรักมากจนเกินไปนะครับท่านชอบที่จะควบคุมหรือต้องการให้คนรักเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาท่านเพียงฝ่ายเดียวหากท่านไม่ปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือนิสัยของตัวเองตรงนี้นะครับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็โอกาสก้าวหน้าไปกว่านี้ก็อาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องงานก็จำเป็นต้องปรับมุมมองทัศนคติแนวคิดของท่านไว้ด้วยนะครับรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นนะครับระวังความเชื่อมั่นนะครับหรือยึดติดกับความคิดของตัวเองมากจนเกินไปนะครับทำให้เรื่องราวต่างๆอาจจะไม่ได้รับการตอบสนองตามที่เราคาดหวังไว้ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับท่านอาจจะมีความพยายามทำอะไรบางอย่างมาแล้วนะครับในอดีตในตอนนี้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีการหยุดพักจากสิ่งต่างๆชั่วคราวเพื่อสังเกตผลลัพธ์นะครับจากการลงทุนลงแรงไปนะครับรวมถึงการประเมินสถานการณ์ว่าจะเอาไงต่อจะเดินหน้าหรือ ทำอะไรต่อนะครับในเรื่องงานนะครับช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะทุ่มเทงานหนักนะครับแล้วก็เริ่มที่จะอ่อนล้าอยากจะพักความสำเร็จต่างๆเริ่มมีเค้าลางให้เห็นแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกอาจจะยังไม่ได้ดักใจนะครับการเงินก็จะเริ่มมั่นคงมั่นคงขึ้นทีละนิดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับขอให้ท่านอย่าถอดใจนะครับขอให้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วท่านก็จะพบความสำเร็จได้ในอนาคต เลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสี่ หมายเลขสิบ หมายเลขสี่ และหมายเลขเจ็ด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่หมายเลขเจ็ด และหมายเลขสิบ